เมื่อเศรษฐีต้องการเปลี่ยนสมองโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีเศรษฐีคนจีนอยู่คนหนึ่งต้องการเปลี่ยนสมอง เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำงานมาหนักและทำงานมามาก จนกระทั่งสมองเขาล้า และไม่สามารถที่จะคิดอะไรต่อยอดจากสิ่งที่เป็นอยู่ได้ เขาก็เลยปรึกษาหมอประจำตัวว่าเขาต้องการเปลี่ยนสมองเพื่อที่จะทำให้อะไรเนี่ยมันกระฉับกระเฉงคล่องตัวมากกว่านี้ หมอประจำตัวก็เลยแนะนำสมองชั้นที่หนึ่งก็คือสมองจากคนประเทศยิว หนึ่งแสนบาท คนนี้คิดเก่งมาก เศรษฐีก็ยังไม่ตัดสินใจ สมองชั้นที่สอง สมองอันนี้มีมูลค่า สองแสน บาทมาจากประเทศอเมริกา คนนี้คิดเก่งและก็ทำเก่งมาก เศรษฐีก็ยังไม่สนใจ มาจนถึงชั้นที่สาม สมองอันนี้มีมูลค่า สามแสน บาท เป็นคนญี่ปุ่น คิดเก่ง ทำเก่ง และก็ขายเก่งมาก เศรษฐีก็ยังเฉยๆนิ่งๆ จนกระทั่งมาชั้นที่สี่ อันนี้ สี่แสน บาทมาจากคนจีน คนนี้คิดไม่เก่ง ทำไม่เก่ง ได้แต่ก๊อปปี้เลียนแบบเขาอย่างเดียว จนกระทั่งประสบความสำเร็จ เศรษฐีก็เฉยๆ แล้วก็ลังเลว่าจะเปลี่ยนของใครดี แล้วหลังจากนั้นเองไม่นานก็มีเสียงหมอตะโกนออกมาว่า เศรษฐีอย่าพึ่ง พอดีเพิ่งเจอสมองใหม่ป้ายแดงเลย ยังไม่เคยทำอะไร ยังไม่เคยคิดอะไรเลยเนี่ย อายุ สี่สิบ แล้ว ยังเป็นสมองที่ใหม่ๆสดๆอยู่เลย เศรษฐีต้องการไหม สนใจไหม ราคา ห้าแสน บาท เศรษฐีก็ตกใจว่าทำไมมันแพงอย่างนั้น ถ้ามองมุมกลับกันนะครับ ถ้าเป็นคนเราได้เจอสิ่งที่เป็นป้ายแดงสดๆใหม่ๆ แล้วไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน ถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่ต้องบำรุงรักษา ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องเมนเทนแนนซ์อะไรทั้งสิ้น สามารถที่จะใช้งานได้เลย และยังมีอายุงานที่ยังยาวอีกด้วย คุณพร้อมที่จะใช้ไหมครับ แน่นอนครับ ไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน เพียงแต่ว่าเราเองจะต้องใส่ปัญญา ใส่ความกล้าหาญ ใส่ความชาญฉลาด และใส่จรรยาบรรณไปให้กับสมองอันนี้ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ประสบความสำเร็จในความภาคภูมิใจที่อยู่ในสังคม และก็ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในชีวิต นี่แหละครับ ถ้าเรามองมุมกลับ สมองที่ป้ายแดง หรือสิ่งที่ไร้ค่า สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เอาอะไรเติมเต็ม เพื่อที่จะได้สร้างมูลค่ามันขึ้นมา อย่าปล่อยให้สมองที่ไม่มีการทำงาน และสมองป้ายแดง ไร้คุณค่า คุณสามารถทำตรงนั้นได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ